ไม่เอาเดี๋ยวล้มลูกกังฟู กังฟูไม่เอาเดี๋ยวล้มนั่นไง พอคลานได้คลานใหญ่เลยเพิ่งคลานเป็นเมื่อคืนนี่เอง เมื่อคืนก็ตกเตียงคลานได้ตกเตียง ร้องลั่นเลย เพิ่งคลานเมื่อคืน แต่เขาก็หัดมาหลายวันแล้วแหละหัดคลานคลานได้เมื่อคืนก็กรี๊ดใหญ่เลย เช้ามาก็เอาเลยละเลงเลย เดี๋ยวจะปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้ว่างให้โล่งไม่มีอะไรเลยปล่อยทำสนามให้เขาเล่น เดี๋ยวซื้อจิ๊กซอว์มาลงอีก พื้นที่ได้นุ่มๆ ไปใหญ่เล่นเนี่ยจากเมื่อก่อนได้แต่นอนสะกิดตอนนี้ไปหาเองหมดเลย หกเดือนนิดๆเด็กหกเดือน ระวังนะลูกกังฟู กังฟู เนี่ยปลั๊กไฟก็ต่ำๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอันตรายมากเลยเดี๋ยวต้องปิด นี่ขนาดเพิ่งหัดเพิ่งเริ่มคลานเมื่อคืนนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาก็โอ้โหดู ไปแบบไม่สนใจที่นอนแล้วอะที่นอนก็อยู่โน่นไม่สนใจละ ดูดูเดี๋ยวก็เจ็บท้องอย่างนะ ไปหารถอีกแล้วชอบรถอ่ะอ้วน
ไม่เป็นตูดแน่
ฮะ
ไม่เป็นตูด
ชอบรถไปหาแต่รถอย่างเดียวไม่เอาอะไรเลย ไปแล้วเห็นปะ ดูเขา ไม่เหลือ
มาแม่
ดูดู
<laughs> เป็นกบเลย
เป็นกับดู
เกะกะอ่ะ
เมื่อกี้จะเอาเข้ามุ้งนอนก็ไม่ยอมนอนนะ จะเอารถจะวิ่งหารถอย่างเดียวเลย โว้ย
กระโดด
เสียวใช่ไหม ไปเร็วเกินไม่เอาเลยลูก ระวังนะอ้วนนะนั่นไปพัดลมแล้วอ่ะ เละทีเนี้ยบ้าน ไม่มีอะไรให้เขายืนจับได้เลยนะต้องต้องหาวิธี เพราะเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เขายืนจับไอ้เนี่ย
ทำราวตรงกลาง
แล้วมันลื่นเขาก็เอียงข้าง
อยู่บนบ้านอ่ะ
เออ
จับไอ้ขอบเตียงอ่ะ แล้วก็ขึ้น
เออ ดูเขา คอกทำคอกเหล็กดีกว่าไหมพลาสติกน่าจะเอาไม่อยู่หรอกนั่น นั่นดูเขา ดูเขา โอ้ยเด็กผู้ชาย เละ นะปลั๊กฟงปลั๊กไฟเดี๋ยวกูเก็บขึ้นหมดเลยเนี่ย ไปเร็วมากอะพลึบเดียวเลย เดี๋ยวฉันจะย้ายปลั๊กปลั๊กของฉันเนี่ยไปเสียบด้านหลังดีกว่าอ้วน เสียบตรงปลั๊กตู้เย็น ชักให้หน่อยไป น้องเล่นอย่างนั้นไม่เอานะลูกนะ กังโป โอ้ เดี๋ยวต้องเคลียร์ออกหมดเลยนะเนี่ย แถบแถบแถบหนึ่งเลยอ่ะเป็นลานให้เขาเลยแล้วเราจะต้องปิดตรงนี้อ้วนสงสัยอ่ะทำเหล็กกั้นยาวเลยอ่ะ ต้องซื้อเหล็กมาแล้วก็ทำปิดตรงนี้กั้นยาวเลยมานี่เลย แม้นมันมาฝั่งนี้แน่
แล้วถ้าซื้อท่อ พี วี ซี ถูกกว่าไหมล่ะ
มันมันมันพังง่าย
ไม่ใช่ทำสั้นนะ
ใช่พี่ต้องการทำลานเนี่ยกว้างเลยเนี่ย
ไม่
เออไป รีบๆเลยนะ
โกโบเปิดแล้ว
เหรอ อ่ารีบๆเลยทั้งนั้นนะ
หนูขออาบน้ำด้วย
ไปไปอาบน้ำกับคุณแม่ไป
หนูอาบน้ำพ่อแม่ดีกว่า
อาบก่อนเลยหนูโตแล้ว อืมเปิดเปิดตรง ไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่รอในห้อง เดี๋ยวแม่รอไป
ไฟ กำลังสำรวจ
แม่รอตรงประตู
สายไฟ
เออ
ยังไม่ได้หยิบออก
รอตรงนี้แหละนั่งตรงที่นอนข้างประตูนี่
อืมระวังระวัง
ไม่ใช่ตรงนี้
เจ็บมือ เจ็บมือแล้วลูกแล้วหนูก็อย่าไปทับตรงนี้ดิเอานี่ออกดิเออแค่นั่งเล่นเฉยๆเดี๋ยวพ่อเอาสายไฟออกให้ก่อนเนาะ ไป เล่นเลย จะยืนจะยืน น้องยังยืนไม่ได้ลูกเพิ่งหัดคลานเมื่อคืนเพิ่งคลานได้เมื่อคืน จะยืนซะละ เดี๋ยว เขาพยายามที่จะยืนทุกวันนะ พยายามแบบสุดๆเขาแหละก็จะยืนอย่างเดียวอะ นะฮะเดี๋ยว ปัดกวาด บ้านก่อน กังฟูไม่ไปทางนั้นลูก ไม่ไปมานี่เลย กังฟู กังฟู ยางยางดึงปลั๊กเน็ตพ่ออีก กังฟู น้องไม่เอาเลยลูกน่ะเรียกไม่ฟังเลยเนี่ย กังฟู กังฟูเอ้ย กังฟู โน่น เอาดูเขาเล่นนี่ กังฟูเออดูข้ามเอาเอาพังหมดเน็ตพ่อเอา เอาเอา เอา <laughs> รำคาญรำคาญสายเน็ต เดี๋ยวพ่อเก็บให้ก่อน